พี่อุ้มครับเพชรลงทุนได้ไหมครับ
มีมานานแล้วในเรื่องของการลงทุนเพชรอย่างชาญฉลาด คือการซื้อเพชรเนี่ยก่อนที่จะลงทุนเพชรหนึ่งคุณต้องศึกษาเรื่องเพชรก่อนสองก็คือคุณจะต้องรู้ว่าซื้อเพชรได้สเปคแบบไหน แล้วก็ซื้อเพชรคุณภาพแบบไหน เพชรมีราคากลางเขาเรียกว่าเป็นราคาตลาดโลกเรียกว่ารับพรซึ่งจะเป็นราคาค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในการคำนวณนะมีขึ้นมีลงนะคะตั้งแต่บอสทำมาเนี่ยเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วเพชรขึ้นตลอดอัตราค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะไม่หวือหวาไม่ขึ้นเหมือนทองไม่ขึ้นลงเหมือนหุ้นนะคะแต่มันจะเสถียรเรื่อยๆนะคะเพชรเป็นเรื่องหนึ่งที่ศึกษาแล้วมีกำไรเหมาะสำหรับ investment เหมาะสำหรับการซื้อเป็นสินทรัพย์ที่มั่นคงนะคะเพราะว่าราคาไม่เคยร่วงไม่เคยดิ่งลงเพราะเกิดจากธรรมชาติธรรมชาติเมื่ออะไรที่หมดไปราคาจะขึ้นเรื่อยๆเสมอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้บอสจะแนะนำให้ทุกท่านนะคะค่อยๆศึกษาและเข้ามาดูในตลาดเพชรดูการลงทุนเพชรไม่ใช่เรื่องยากศึกษาดีๆแล้วคุณจะสนุกกับมันค่ะ